ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
คำพูดของชิงสุยที่กล่าวออกมาทำให้ชายหนุ่มคนนั้นเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เขาจ้องมองไปที่ชิงสุยด้วยสายตาที่มั่นใจว่าเขาจะต้องได้รับชัยชนะเป็นแน่ เขาได้พูดเสริมออกไปว่า ถ้าเจ้าพ่ายแพ้ให้กับข้า เจ้าต้องตามข้ากลับไปที่ตระกูลของข้า และต้องเป็นช่างตีเหล็กของข้า และเจ้าต้องเป็นฟังคำสั่งของข้าแต่เพียงผู้เดียว แน่นอนแต่ถ้าเจ้าพ่ายแพ้ข้าต้องการให้เจ้าถือป้ายของร้านข้าและเดินไปบนท้องถนนเป็นเวลา3 วัน ชิงสุยหัวเราะขณะที่เขาชี้ไปที่ป้ายที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ ในช่วงเวลานั้นได้เกิดเสียงที่อึกทึกครึกโครมดังขึ้นจากกลุ่มคนภายนอกร้าน นายน้อยผัง ร้านนี้ไงคือร้านที่ข้ากำลังพูดถึง ชิงสุยรีตาเล็กน้อยเพราะเขาเห็นกลุ่มชายที่สวมใส่ชุดสีขาวและพกกระบี่ยาวที่กำลังเข้ามาในร้านของเขาขณะที่ลูกค้ารายอื่นๆเมื่อเห็นเครื่องแบบของพวกลูกค้าคนอื่นๆได้หลีกทางให้และออกไปยืนอยู่ข้างๆไม่มีใครที่กล้าที่จะขัดขวางเส้นทางของพวกเขาเมื่อเห็นชุดเครื่องแบบของนิกายกระบี่อมตะ ไม่สามารถหยุดหัวเราะด้วยความขมขื่น เมื่อเขาเจ้าอ้วนใหญ่เดินเข้ามา ชิงสุยรู้สึกได้ทันทีว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ เจ้าอ้วนน้อยนี่เป็นคนที่ทำให้ท่านเสียหน้าก่อนหน้านี้ ชายวัย30 ปีกำลังมองไปที่เจ้าอ้วนที่อยู่ข้างๆเขา เจ้าอ้วนน้อย ชิงสุยเกือบจะถมน้ำลายออกมาเล็กๆ นั้นน้อยมารดาเจ้าสิ ชิงสุยจ้องมองที่ดวงตาของชายฉกรรจ์ที่อยู่ด้านข้างของเจ้าอ้วน เขาสามารถมองเห็นได้ถึงความประสงค์ร้ายในสายตาของชายคนนั้น พี่น้องทั้งหลายเขาคือคนที่ทำให้ข้าอับอาย และไม่เพียงแค่นั้นเขายังทำให้นิกายของเราต้องอับอายอีกด้วย เจ้าอ้วนตอบกลับไปด้วยท่าทางคับข้องใจมิได้แสดงออกมาจากในดวงตาของเขา ข้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมท่านปู่ถึงไม่ต้องการให้ข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา น้องชายไม่ต้องกังวลพี่ชายคนนี้ของเจ้าจะแก้แค้นให้เจ้าจะจัดการกับปัญหาและความทนทุกข์ทรมานที่เจ้าได้รับมาเอง ชายหนุ่มหัวเราะออกมาใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ เมื่อมองไปเจ้าอ้วน ไม่ต้องเป็นห่วงพี่ชายของข้าข้าจะจัดเตรียมสาวงามที่อยู่บนชั้นบนสุดของคฤหาสน์โบตันให้ท่านเพื่อความเพลิดเพลินและสนุกสนานกับท่าน เจ้าอ้วนพูดออกมาเบาๆแต่ชิงสุยได้ยินคำพูดของเขาชัดเจน ราวกับว่าเจ้าอ้วนได้ยืนอยู่ข้างๆเขา คฤหาสน์โบตันเขากล่าวถึงมันอีกครั้งแล้วชั้นบนสุดมันมีอะไรมีความแตกต่างกันยังไง ชิงสุยต้องการถามหมิงเวียเกี่ยวกับคฤหาสน์โบตันแต่เขาก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาได้ทำให้เธอโกรธเขาอยู่ด้วยอารมณ์ในตอนนี้เธอไม่มีทางตอบคำถามเขาเป็นแน่เขารู้สึกกังวลและกระวนกระวายใจ ชิงสุยไม่รู้ว่าเขานั้นทำให้หมิงเวียโกรธได้อย่างไรไม่น่าแปลกใจเลยที่ผู้คนบอกว่าผู้หญิงที่สวยๆทุกคนนั้นเอาใจยากเด็กน้อยเจ้ารู้หรือไม่ว่าเรามาจากนิกายกระบี่อมตะ เสียงที่หนักแน่นและหยาบกระด้านได้กึกก้องออกมาชิงสุยได้ออกจากภวังค์ของเขาเจ้าของเสียงนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากชายหนุ่มที่มีรูปร่างอ้วนพีแน่นอนข้ารู้ตรงกันข้ามชิงสุยไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อย เขายังคงยิ้มแย้มขณะที่ตอบออกไปน้องชายเจ้านั้นไม่ได้ดูจะเป็นคนโง่เลยแต่ทำไมเจ้าถึงได้กระทำสิ่งที่โง่เขลาลงไป ข้าละไม่เข้าใจเจ้าจริงๆชายฉกรรจ์คนหนึ่งหัวเราะเยาและส่ายหัวที่เจ้าไม่เข้าใจเพราะเจ้านั้นโง่เหมือนหมูไงชิงสุยตอบอย่างไม่แยแสแต่น้ำเสียงของเขา ทำให้ความโกรธของชายคนก่อนหน้าเพิ่มขึ้นมาจนเกิดขีดจำกัดเจ้าลูกโสเภณีเจ้าอยากตายใช่ไหม ชายฉกรรจ์ได้ฟาดกระบี่ของเขาไปยังชิงสุยทันที จุดอ่อนของชิงสุยไม่ใช่ใครอื่นนอกจากแม่ของเขาไม่ว่าคำจะเป็นพูดหรือการกระทำใดๆชิงสุยมักจะให้ความสำคัญกับแม่ของเขาเป็นสิ่งแรกแต่ชายคนนั้นกลับดูถูกแม่ของชิงสุยออกมาในตอนนี้ตาของชิงสุยหรี่ลง สายตาของเขาเปลี่ยนไปคมชัดเหมือนคมกระบี่เขาคว้าค้อนขนาดใหญ่ไว้ในมือของเขาและฟาดไปข้างหน้าด้วยทำให้เกิดเสียงที่ดังเหมือนฟ้าร้องในขณะนั้นชิงสุยได้โจมตีออกเป็นสองครั้งในช่วงเวลาเพียงพริบตา เสียงคำรามดังได้ดังกึกก้องสะท้อนออกมาท่ามกลางกองเลือดด้วยความโกรธชิงสุยได้ฟาดลงที่ศีรษะของเป้าหมายจนไม่เหลือชิ้นดีเศษเล็กเศษน้อยได้กระจายไปทั่วสภาพตอนนี้มันดูคล้ายแค่เศษเนื้อเท่านั้น ใครก็ตามที่บังอาจดูถูกแม่ของข้ามันต้องตายชิงสุยพูดออกมาเบาๆขณะที่เขาหันไปจ้องมองฝูงชนที่ตกตะลึงหญิงยโส นี่คือความเย่อหยิ่งที่แท้จริงเจ้าอ้วนข้าเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ถ้าข้าเห็นหน้าเจ้าอีกครั้งข้าจะทำให้เจ้าสูญพันธุ์เจ้าลืมไปแล้วเหรอ ชิงสุยได้จ้องมองที่เจ้าอ้วนหลังจากนั้นค้อนในมือของเขาทุบออกไปที่ท่อนล่างของร่างกายของเจ้าอ้วนมันทันทีไม่นะเจ้าอ้วนกรีดร้องออกมาแต่ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้วไปให้พ้น ถ้าเจ้ายังต้องกลับมาที่นี้อีกก็หาคนที่มีความแข็งแข็งมากเพียงพอมาด้วย ชิงสุยหันหน้ากลับไปขณะที่เขายิ้มและพูดกับสมาชิกคนอื่นๆของนิกายกระบี่อมตะผู้ซึ่งเปียกโชกด้วยเลือดตั้งแต่เริ่มแรก ชิงสุยไม่ได้มีความรู้สึกที่ดีกับสมาชิกของนิกายนกกระบี่อมตะเขามีข้อพิพาทกับคุณชายเฟิง ตาแก่เฟิงและผู้อาวุโสอีก 2-3 คนแต่ตอนนี้เขาได้มีปัญหาขนาดใหญ่กับเจ้าอ้วนอีกเพิ่มขึ้นมาสาวกของนิกายกระบี่อมตะได้นำร่างของเจ้าอ้วนที่หมดสติออกไปขณะแต่ในขณะนั้นเกิดภาพที่แปลกประหลาด เหงื่อจำนวนมากได้ไหลหยดลงอย่างไม่หยุดยั้งบนใบหน้าของชายหนุ่มที่อยู่ในเทียนเซียนระดับหนึ่งเขาได้สังเกตเห็นพลังปราณที่ทรงพลังของชิงสุยทำให้เขารู้ตัวแล้วว่าเขาได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดที่เขาไม่ควรกระทำออกไป ช่างตีเหล็กคนนี้แข็งแกร่งอย่างมากๆชายหนุ่มอีกคนตั้งข้อสังเกตตอนนี้ข้าประจักษ์แล้วว่าทักษะของช่างตีเหล็กนอกจากใช้ในการสร้างยุทธภัณฑ์ต่างมันยังสามารถใช้เพื่อฆ่าคนได้ ค้อนของพวกเขาเป็นอาวุธที่ทรงพลังอย่างมากขอองอ ชายคนหนึ่งกล่าว ข้าอยากแต่งงานกับช่างตีเหล็กจริงๆ หญิงสาวที่ดูธรรมดาถูกสะกดด้วยการกระทำนั้น ขณะที่เธอพึมพำออกมา ทำไมข้าถึงไม่คิดที่จะเรียนรู้ทักษะช่างตีเหล็กตอนที่ข้ายังเล็กอยู่ ชายที่อายุมากเสียใจ ชิงสุยได้เปลี่ยนมุมมองของชายหนุ่มที่มีความมั่นใจก่อนหน้านี้ ชิงสุยได้หันพูดว่าการประลองระหว่างพวกเขายังไม่เริ่มต้นขึ้นเลย อย่าสู้กันอีกข้ายอมแพ้ข้าจะถือป้ายนั้นไว้3 วัน ชายหนุ่มรีบตอบด้วยความร้อนรน ชิงสุยไม่สามารถยับยั้งรอยยิ้มที่เกิดขึ้นมาได้ ความกลัวไม่เพียงพอที่จะอธิบายถึงความรู้สึกที่ลูกค้ารายคนอื่นๆในขณะนี้ พวกเขาได้รู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของชิงสุย หลังจากที่พวกเขาได้เห็นการกระทำที่นองเลือดของชิงสุย ตอนนี้พวกเขาได้เห็นรอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้าของชิงสุยอีกครั้งอีกครั้ง พวกเขาคิดว่าชิงสุยนั้นเหมือนปีศาจที่ร้ายกาจอย่างมาก แต่ทำไมเขาถึงน่าสนใจอย่างนี้ หลังจากฝูงชนได้กระจายออกไปมือซ้ายของชิงสุยก็ยังคงถือกระบี่นภาสำริดมันไม่มีคราบเลือดติดอยู่แม้แต่น้อย เพราะ ชิงสุยได้ตัดสินใจมอบมันเป็นของขวัญให้กับลิ่วลี่และนี่เป็นอีกเหตุผลที่เขาเลือกที่จะใช้ค้อนก่อนหน้านี้แทนการใช้กระบี่ของเขาเมื่อความวุ่นวายนั้นช่วงบ่ายผ่านพ้นไปแล้ว ชิงสุยได้คว้าค้อนที่เต็มไปด้วยเลือดและล้างมันออกต่อจากนั้นเขาเตรียมที่จะขึ้นรูปยุทธภัณฑ์อีกครั้งมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านของเขาเธอมีความงามอย่างมาก ทุกๆการเคลื่อนไหวของเธอเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ไม่น่าเชื่อภาพในอดีตได้ปรากฏขึ้นมาในใจของชิงสุยเขารู้ว่าภาพเหล่านั้นเป็นของเธออย่างแน่นอนมันได้ถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของเขา และในอนาคตหากเขาได้พบกับเธออีกครั้งเขาไม่มีทางลืมเธอไปแน่ภาพความทรงจำที่เขาพบเจอเธอครั้งแรกมันจะคอยย้ำเตือนเขาอยู่เสมอเธอมีดวงตาสีเดียวกับดอกเหมยมีจมูกที่โด่งและริมฝีปากสีชมพู ริมฝีปากเธอนั้นโค้งงออย่างสวยงามเธอได้ยิ้มอย่างนุ่มนวลขณะที่เธอจ้องมองไปที่ชิงสุยชิงหานยี่จากนิกายสรานรม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ